ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะทุกคน เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปเที่ยวลาวกัน แต่ว่าที่เราจะไปอ่ะคือไปลาวเวียงจันทร์นะทุกคน เป็นลาวกลาง เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟจากกรุงเทพไปลงที่สถานีหนองคายนะ เพราะว่าครั้งเนี้ยเราไปกันเยอะมาก สิบสอง คนนะรวมทั้งหมด แล้วก็จะพาพ่อแม่ไปเที่ยวด้วย แล้วบางคนอ่ะเขาไม่มีพาสปอร์ต ต้องไปแวะที่หน้าด่านหนองคายนะ เพื่อไปทำบัตรผ่านแดนชั่วคราว ก็เลยไปลงกันที่สถานีหนองคาย แล้วก็เดี๋ยวต่อรถไปที่หน้าด่าน อันนี้นะสายอีสานเราต้องไปที่ประตู บี นะทุกคน สายอีสานเหนือตรงไป นี่ประตู บี อยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในนี้นะ เรานั่งรอ นี่แม่นั่งรอ ซื้อขนมมาพร้อม แม่ต้องกินข้าวเช้ากลางวันเย็นสามเวลาตรงมื้อ เรียกขึ้นเครื่องละสองทุ่มหกนาที ไม่ได้เรียกขึ้นเครื่องนะทุกคน ขึ้นรถไฟนี่ เราก็จะเอาตั๋วที่มี คิวอาร์ code อะไปสแกนแล้วก็เข้าไปข้างใน อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของพ่อกับแม่ขึ้นรถไฟ พ่อกับแม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อนไหมในชีวิตนี้
เคยค่ะ
ไปเข้าไป
ครั้งแรกค่ะ
เข้าไป ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในขบวนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะทุกคน รถไฟที่เราจองเป็นรถไฟด่วนพิเศษ ซี เอ็น ที นะ ก็ประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อย กว่าบาท เราจะไปดูห้องน้ำกัน นี่ต้องแปะตรงนี้ อืม นี่ห้องน้ำชาย นี่อ่างล้างหน้า สองอัน มีทิชชู่อะไรให้พร้อม โอ้ สวย นี่ไงห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำสะอาดนะ คือเราเคยนั่งรถไฟไปใต้อะ มันจะเป็นรถไฟด่วนเหมือนกันนะ แต่ แต่มันไม่ได้เป็นแบบสีแดง พรมสีแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบห้องน้ำ อ่างล้างหน้าอะไรสะอาดหมดเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้รถไฟออกแล้วนะ พอรถไฟออกอ่ะ พนักงานเขาก็จะมาแบบมาเริ่มปูเตียงให้เลยนะทุกคน นี่คือเขากำลังปูเตียงนะ
เนี่ยนอนตังตังบนป้อนนอนตังลุ่มนี่นะ เจ้า
นี่ skill skill ขั้นเทพ นี่เขาปูแบบชุบชับชุบชับไวมาก อันนี้เตียงข้างบนนะทุกคน ส่วนนี้เตียงข้างล่าง นอนได้แบบว่านอนสบายเลยอะกว้างมาก แต่ว่าข้างบนแบบสูงอยู่นะ สูงเอาเรื่องน่ากลัวอยู่แล้วก็แต่เขามีขอบให้นะ ตรงข้างๆก็ข้างๆก็จะมีที่ใส่ของมีไฟด้วยนะไฟอ่านหนังสือ แล้วก็มีมีปลั๊กให้เสียบด้วยเสียบสายชาร์จแบตสำหรับใครที่จะเดินทางไปลาวนะทุกคนคือแบบว่าเดินทางไปง่ายมาก อย่างเราตอนนี้นั่งรถไฟใช่ไหมจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปลงที่หนองคายแล้วก็เดี๋ยวต่อรถไปที่ฝั่งลาว หรือจริงๆอ่ะใครจะจองรถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์ตรงไปฝั่งลาวเลยนะนะมันจะข้ามไปฝั่งลาวไปจอดที่สถานีคำสวัสดตรงเวียงจันทร์ตรงลาวนะฝั่งโน้นเลย หรือแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งรถบัสนะที่ไปหาข้อมูลมา คือมันจะมีรถบัสจากหมอชิตอะไปส่งเราฝั่งไปส่งเราฝั่งลาวเหมือนกันนะทุกคน ก็คือข้ามไปฝั่งนู้นเลย เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะทุกคน ถึงนู่นก็น่าจะประมาณเช้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เจอกันพรุ่งนี้หนองคาย ทุกคนพอเราเดินออกมาจากรถไฟนะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องต่อรถไปที่หน้าด่านกัน นี่พอเราเดินออกมาเขาจะมีรถเรียก พอมีรถเรียกไปหน้าด่านหน้าด่านกันนะทุกคน นี่เรานั่งรถสองแถวมาคนละ คนละกี่บาทนะ
คนละยี่สิบก็สิบคนก็สองร้อยถูกไหม
คนละยี่สิบ แต่เมื่อกี้ไปถามสามล้อเขาเก็บคนละห้าสิบนะ ค่อนข้างแพง อันนี้คือด่านนะทุกคนด่านหนองคายใหญ่มาก เดี๋ยวเราต้องไปทำบัตรผ่านแดนตรงตรงนั้นนะทุกคน เป็นบัตรผ่านแดนชั่วคราว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีพาสปอร์ตเราก็ไม่ต้องทำเราก็ไปสแตมป์เข้าไปได้เลย ทุกคนตอนนี้เราออกจากไอ้ที่ปั๊มพาสปอร์ตมาแล้วนะคนพอเราออกมา พอเราออกมาเราก็จะเราก็จะต้องมาซื้อตั๋วนะทุกคน ตั๋วเพื่อขึ้นรถบัสตรงนี้ข้ามสะพานไปฝั่งลาวตรงนู้นนะ ราคาตั๋วก็จะสามสิบห้าบาทนะ ก็ต่อคนสามสิบห้าบาทได้ตั๋วมาแล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัสกันปะถ้าเราเดินข้ามด่านมานะ คือมันจะมีแบบเยอะมาก ซิม ตลาด แลกเงิน ซิม ก็คือมาแลกซิม แล้วก็แลกเงินกันตรงนี้ได้นะทุกคน อันนี้ก็จะมีทัวร์เยอะเลยแบบคือแบบถ้าเราไม่ได้จ้างไกด์จ้างอะไรมา เรามาตรงนี้เราก็คือมาซื้อทัวร์ตรงนี้ได้นะ
และนี่ก็คือการเดินทางจากกรุงเทพมายังหนองคายหน้าด่านเพื่อไปเวียงจันทร์ค่ารถไฟเตียงล่างก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ส่วนเตียงบน แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะทุกคน ตอนนี้เราก็เจอไกด์กันแล้ว เรากำลังเดินตามไกด์เพื่อไปขึ้นรถตู้ ไกด์แล้วก็รถตู้ ค่าโรงแรมทั้งหมดรวมกันหมดแล้ว ค่าน้ำมันทางด่วนตกคนละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ยังไงเราจะอัพคลิปเป็นคลิปต่อไปกันนะทุกคน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดินทางอย่างเดียวเนาะ ไปกันแล้ว